แข็งลูกเอาลูกใหม่ แข็งไหม แล้วแต่คนชอบ ถ้าคนชอบแบบกัดเข้าไปนุ่มในนิดๆก็ได้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว
เอาวางไว้มันก็จะนุ่มขึ้น
YouTube ทุกคนนะผม วันนี้อยู่กับผมครับผมกับช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวนะผมแล้วก็ ในแฟนเพจ Facebook นะผม บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยว แล้วก็ FC ร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินด้วยนะครับผม วันนี้พา FC มากินทุเรียนร้านนี้เลยผมกับร้านเจ้อ้อม ตลาดนัดเรือบินนะครับผมวันนี้ราคาขายเป็นทุเรียนหมอนทองนะผม กิโลกรัมละ180 บาทนะผมเป็นเนื้อล้วนขีดละ59 บาทเท่านั้นเองนะครับผม
โอ้ได้แล้วป่านุ่มในแล้วเนี่ยโอ
นี่ ลูกนี้พู
้แต่ไม่เอาลูกนี้
โอ้โหเลยนะผม
เสียดายแย่เลยพี่บ่าวดูภูนี้ดิ
ลูกนี้ ดูลูกนี้ครับ
โอ้อ้วนมากเลย
โอ้โหเลยแหละลูกนี้
4โลนี่เท่าไหร่นะพ่อค้า4 โลไม่ได้แน่2 โลด้วยเหรอ50 50
ครึ่งครึ่งเลยนะเนี่ย ดู นี่
720 บาท
อ้วนๆแบบนี้เลย
นู่นน่ะภูเดียวก็อิ่มแล้วป๋า <laughs> ป๋าลูกค้ายิ้มเลย
<laughs> พูเดียวยิ้มเลยเนี่ย เนื้อกรอบนอกนุ่มในแล้วนะ พูอ้วนๆจุกๆตามสโลแกนเลยนะครับ
ก่อนได้นะคะ นุ่มในแล้วนุ่มในแล้ว โอ้ผู้ใดต้มหอยเนาะพี่บ่าว่
นี ครับ
ได้กินไหมพี่บ่าว
หอมหอมครับ
หอมเนาะ หอมตะไคร้
หอมปลาแดกบอง <laughs> ปลาแดกปลาร้าบอง
หอย นี่ต้มหอยนี่
อ๋อ
น้ำจิ้มรสแซ่บด้วยพี่บ่าวเราขายดีดีนะมะแรงนะพี่บ่าว
อ๋อครับผม
ถุงละ50-60 บาท
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปเลย พูใหญ่
720เกินคุ้มมากลูก
<laughs>
สุดยอดจริงๆ นะ สุดยอดเลย
เรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะโอ้ช่างดูค่ะช่างดู
<laughs> ช่างดูได้เลยครับ
4 โล 4 โลได้เนื้อเกือบ2 โลโล 9 ขีดขอบคุณค่ะ
เกือบ2 โล <laughs> ขอบคุณป๋าด้วยนะครับผม
โอ้สุกพอดีโอ้งามงามลูกค้า
งามไหม
อันนี้ของคนนี้เห็นบ่
ครับของเขา
แมนครับ
จ้าจ้างามจ้างาม งามเหมือนคนข้างๆจ้าเนื้อใกล้ฉีกที่แข็งกว่านี้จักหน้อยจ้า
เนื้อไก่ฉีกก็คือเอา
แบบนี้เป็นสุกพอดี แบบนี้สุกพอดีถ้าใกล้ฉีกมันที่แข็งกว่านี้น้อยนึงเอาแบบนี้เอาสุกพอดีลูก เออนั่นแหละจอดเลย ต้องให้ใกล้ฉีกหรอกคนนี่แหละไปฉีกกินเลย
มันกินไม่หมดหรอก
<laughs>
จะกินวันละ2 ลูกไม่ได้
สวัสดี FC ทุกคนครับผม
ใส่ตู้เย็นไว้นอนเลย
บ่าวนิพนธ์พา FC มากินร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ มา มีทุเรียนระยองขายทุกวันนะผมวันนี้ราคาขาย180 บาทเท่านั้นเองนะผม ถ้าเป็นเนื้อล้วนขีดละ59 บาทนะครับ
แต่เราเอาภาพนิ่ง
นี่คือไลฟ์สดใช่ไหม วิดีโอใช่
ถ่ายคลิปครับพี่
อ๋อถ่ายคลิป
ครับผม
คลิปยูทูบช่องไหนพี่บ่าวฝาก
คลิป YouTube ช่องฝาก
ลูกค้าไปดูหน่อยจ้า
ช่องบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวด้วยนะครับ แล้วก็ในแฟนเพจร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะผม สามารถรับชมได้เลยนะครับผม มือใหม่หัดทำ YouTube ครับ
สวยหลายลูก
1,530 บาทค่ะ
หรอ
จ้าจ้าต่อนี่เล็ก
เนี่ย พูใหญ่
ก็แม่บอกให้พี่เขาเลย
อ๋อลูกนี้ใช่ไหมลูกนี้มา
สองลูก
แป๊บนึงนะพี่พอดีพี่เขาเพิ่มอีกลูกหนึ่งนะคะสักครู่นะโอ้ยลูกค้าสวยๆยืนนานๆหน่อยเป็นนางกวักให้ที่ร้านหน่อย
<laughs> ครับ <laughs>
เป็นพรีเซนเตอร์ประมาณว่าทุเรียนร้านนี้กินแล้วมีแต่หุ่นดีๆอย่างเงี้ย
เป็นพรีเซนเตอร์ครับ ครับ
ไม่ได้เหรอหรือยังไงเขา หาหน้าร้าน
อะไรลูก ตัวข้าวไก่
เกรด AAA อันนี้เอามาจากที่ไหนครับระยองอ่ะ
ช่วงนี้เป็นของระยองอยู่ค่ะระยองอยู่นะคะ
ของระยอง
อีกลูกนึงอีกลูกนึงก็สวยด้วย
อันนี้ได้
ผมอ้วน ดูดิผมเป็นภูนะ
เธอจะแย่งเขาไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่แย่ง ไม่ได้กินไม่ได้ อ๋อ
จ้าลูกนี้ก็สวยจ้าลูกค้า สวย
สวยเหมือนกันครับ
แต่คนนี้เห็นบ่อยนะใช่ไหมพี่ ผู้ชาย
คนเดียว
เฮ้ยดูเราก็อยาก
ลูกนี้กี่โลนะพี่ถึง3 โลไหม เนื้ออย่างแน่นเลยเนาะ
ถึงแน่
ถึง3 โลไหมพี่ จะเรียกได้ค่ะข้างหน้าก็เรียกได้ แม่ค้าก็เดี๋ยวแม่ค้าก็เอาขึ้นมา
คุณควรสิ
มีไว้ดู
มันซื้อที่ระยองไม่มี
ทุเรียนก็ส่งส่งไปหมดแล้ว
เออครับหมดแล้ว ของไม่ได้
ต้องไปเรียนปอกทุเรียนก็น่าคิดว่าเกษียณทำอะไร
ไม่อยากจะกินแย่ง ให้มัน
ที่ว่าเกษียณจะไปขายทุเรียน
อ๋อ
ทำไมยังไม่บอก
คนอยู่ในความสงบ
<laughs> กำลังดูแม่ค้าปอกดูเจ๊อ้อมปอกเพลินเลยครับผม
จับยามยังไงไม่รู้
<laughs>
ซื้อไปปอกเองลูก
หนูก็ว่างั้นแต่ลูกค้าซื้อไปลองไปปอกเองเนี่ยปอกไม่ยากเห็นไหมเจ๊ว่าปอก
<laughs> ลองเอาไป รับไปปอกสักลูกเลยนะครับผม
เปล่าชอบดูว่ามันใหญ่ในดูอย่างเงี้ยมันใหญ่มาก
อันนี้บอกยอดลูกค้าแล้วใช่ไหม จ่ายตังค์แล้วค่ะ
ได้
สองถุงนะลูกค้า
2 ถุงแล้วขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ2 ถุงใหญ่ๆเลย
อันนี้ลูกที่หนึ่งนะก่อนลูกที่หนึ่งนี่ลูกที่สอง
นี่ขอบคุณครับ
ค่ะ ไม่เหลือลูกค้าบอก
<laughs> ไม่เหลือ
ถึงคิวเราแล้ว
นี่ทิ้งแล้วค่ะทิ้งแล้ว
684
สวยมากเลยลูกค้า
นี่ลูกค้าก็สั่งไปอีกหนึ่งลูกกรอบนอกนุ่มในนะผม ชอบไหม
ออกไหมหรือไปเป็นลูกออกตั้งเนี่ยแหละ 3 โล 7ค่ะ
3 กิโลเจ็ด
666 บาทจ้าโอ้ตองหกเลขสวย
6 6 6ปอกกันไป ยาวๆกันไป สำหรับร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมนะครับผม
มีดมันคมหรือทุเรียนปอกง่ายเนี่ยพี่แบบ
ทุเรียนปอกง่ายหรือเปล่าครับ <laughs> เมี่ยน
โอ้คนเป็นนี่อะไรก็ดูง่ายไปหมดเนาะโอ
ใช่ครับใช่โอ้โห
้ สวยมากเลยเนาะ เลขสวยเลยลูกนี้ตองหก
สวยสวย
อลังการมาก
เหลืองกว่านี้ก็เป็นขนุนแล้ว วันนี้ก็ดูกันเพลินๆยาวๆไปเลยนะครับผม กับ การเกาะติด ร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมนะครับผมตลาดนัดเรือบินนะครับผม อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะยิ่งกว่า ลุงที่เป็นข่าวดังๆอีกนะครับผม
สวยจ้า โอ้ยแอบหน้าร้านก็ได้ จะแบบแถวหน้าร้านก็ได้ อากาศร้อนไม่ต้องเดินไกลสวยมากค่ะ พอไหมลูกเดียว ตองหกสวยมากเลย
เรียบร้อยทุเรียนไหมครับ
เป็นลูกเป็นแพ็คนี่จ้า
ชอบเนื้อแบบไหนครับผม
มาเรียกดูก่อนลูกค้า
เอาเนื้อแบบไหนครับ สั่งได้เลย ลูกเล็กลูกใหญ่มีนะ ชอบแบบไซส์สวยๆมีนะผม
จ้าหนูรับตังค์ให้แม่หน่อยลูก
แกงสี่แล้วก็
จ้าจ้า สแกน400ทอน 34 บาทลูก
ครับผม